ไม่ใช่แค่การถูกพูดถึงนะคะ แต่แรนดอมนี้ค่ะ เกิดความอิจฉาขึ้นมาค่ะ กับสิ่งที่คุณมีกับเส้นทางที่คุณเป็นนะคะ คุณกำลังขับเคลื่อนชีวิตคุณไปในทางที่ดีค่ะ แต่มีคนแอบอยากขัดขาค่ะ อยากดึงคุณให้ต่ำลงมานะคะ แต่คุณเป็นคนฉลาดรู้ทันค่ะ รู้จริงนิ่งแต่ไม่พูดนะคะ รอดูซิว่าเขาจะคาบข่าวใดมาเป่าหูคุณหรือผู้ใดนะคะ จะพูดถึงคุณลับหลังอย่างไร คุณไม่ได้สนใจหรอกค่ะ แต่ว่าเรื่องมันก็มาเข้าหูคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า คนรอบข้างที่กำลังอิจฉาคุณ ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับเส้นทางของคุณที่กำลังจะไปสู่สิ่งที่ดี ชีวิตของคุณกำลังจะขาขึ้น เขาคิดอย่างไรเอ่ย ไปดูกันนะคะ ใบแรกได้อะไรเอ่ย ได้ไนท์ถือดาบค่ะ สิ่งแรกที่เขาคิดแล้วก็มองมาที่คุณนะคะ ก็คือ มันน่าอิจฉาจริงๆ ทำไมเส้นทางของคุณถึง เป็นไปได้เช่นนั้นนะคะ ไพ่อะไรเอ่ย ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ที่แรกเขาคิดว่าสิ่งที่คุณเลือกน่ะ มันต้องผิดแน่เลย คุณไม่ใช่คนที่จะไปทำอะไรได้สำเร็จขนาดนั้น มองจากคุณน่ะ ไม่ใช่คนที่จริงจังขนาดนั้น หรือต่อให้คุณจริงจัง คุณก็คงไม่สามารถทำเรื่องนั้นได้แน่เลย คุณเห็นไหมคะ ถึงเขาจะแสดงความรู้สึกดีต่อหน้าคุณ แต่จริงๆแล้วค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เอ็นเอียงนะคะ เห็นไหมคะ มันเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ค่ะ ต่อหน้าเขาอาจจะชมว่าคุณเก่งคุณทำได้แน่ แต่ภายในหัวใจค่ะ เขากลับประณาม เขากลับเหยียดหยามว่าคุณทำไม่ได้ คุณคิดอะไรที่ไกลเกินตัว คุณคิดว่าคุณมีเสน่ห์นักหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นแน่ เขาแอบคิดแบบนี้นะคะ แล้วอย่างไรอีกล่ะคะ อย่างไรอีก หกถ้วยคุณพระ คุณเห็นไหมคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือความสมหวัง คือสิ่งที่ คุณได้ลงมือทำจริงๆนะคะ ชุดของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ภายใต้หมายเลขหก พื้นฐานของความมั่นคงของคุณมาจากฝีมือของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ลงมือทำจริง โลกเห็นความพยายามค่ะ คุณไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ และคุณก็ซุ่มเงียบด้วยนะคะ คุณไม่ประกาศตัวเองว่ากำลังทำอะไร คุณแอบรวยเงียบได้นะคะ แรนดอมนี้ค่ะ ภายใต้ความเก็บตัวเงียบของคุณ คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่รวยเงียบนะคะ ได้หลายคนบอกว่าตอนนี้เงียบแล้วค่ะ เหลือแค่รวย เมื่อไหร่จะรวยคะ คุณได้รับคำตอบนั้นแน่นอนค่ะ แต่กว่าคุณจะไปถึงวันนั้นนะคะ คุณก็ทำให้ใครหลายๆคนน่ะ อยากจะขัดแข้งขัดขา รู้สึกอิจฉาตาร้อนค่ะ เพราะพวกเขาก็เห็นความสามารถของคุณนะคะ ถึงปากเขาจะพูดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ คุณก็ไม่ได้โดดเด่นเกินต้านขนาดนั้น แต่ในหัวใจเขาเต้นรัวค่ะ ใจเขาเต้นรัวค่ะ เพราะเขารู้ดีว่าคุณน่ะส่อแววจะรุ่ง คุณส่อแววที่จะไปได้ดี คุณกล้าตัดสินใจ คุณเป็นคนที่จุดไฟตัวเองขึ้นมา คุณจะทำให้ใครหลายๆคนทึ่ง คุณเป็นคนที่พลิกชีวิตตัวเองได้ คุณเห็นหน้าไพ่นี้ไหมคะ โลกไม่เคยทรยศผู้ใดที่ใช้ความพยายามจากตัวเอง โลกไม่เคยเข้าข้างผู้ใดที่มักง่ายหาทางลัดไม่มีนะคะ คนที่ทำจริง คนที่เอาใจใส่จริงจัง คนที่เห็นคุณค่าการเงินการงานอย่างคุณนี่แหละค่ะ ผู้ที่สมควรแก่การได้รับรางวัลชีวิตนะคะคุณยิ้มได้แล้วก็พูดได้เต็มปาก เพราะคุณเป็นคนลงมือทำจริงๆนะคะ คุณไม่ได้หยิบยืมบารมีใครน่ะ มากล่าวอ้าง ไม่ได้เอาใครมาเป็นพรมมาเป็นบันได คุณไม่ได้เหยียบใครขึ้นไป ความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ หัวใจของคุณนี่แหละแกร่งกล้า มันสามารถฝึกตัวเองพลิกชีวิตตัวเองได้จริงๆนะคะ หลายๆคนน่ะอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นนะคะ แต่สุดท้ายค่ะการสนับสนุนนั้นมันก็แฝงไปด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คุณขอลาจากออกจากสัญญาทาสค่ะ มาเป็นตัวเอง เป็นนายตัวเอง เป็นอิสระเกินต้าน มันก็เลยทำให้คนที่เคยอุปถัมภ์คุณนะคะ คนที่อุปถัมภ์ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้มีพิษไม่มีภัยอะไรนะคะ แต่ว่าคนที่อุปถัมภ์ด้วยอยากจะข่มอยากจะเบ่ง อยากจะกดคุณเอาไว้นะคะ ทั้งๆที่ใจเขารู้ดี ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถไปได้ดีกว่านี้แต่เขาจะสกัดกั้นเอาไว้ค่ะ เพราะเขาอยากเป็นนายคุณ เพราะเขาอยากเป็นคนบงการ อยากยิ่งใหญ่อยากอลังการกว่าคุณนั่นเองค่ะ จนวันนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณฉลาด คุณฉลาดเกินกว่าที่เขารู้ เขารู้สึกขนลุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า คุณขึ้นหกเหรียญขนาดนี้ เดี๋ยวเร็วนี้จะมีข่าวดีอะไรให้คนอื่นอิจฉาตาร้อนอีกคะ ใบที่หนึ่งออกมาเลยนะคะ คุณพระสองถ้วยค่ะ นอกจากจะมีเรื่องที่สมหวังดังใจปรารถนาแล้วนะคะ คุณยังจะมีเรื่องให้คนอื่นอิจฉาแบบขนลุกขนพอง เพราะคุณจะเจอคนที่ถูกใจคู่บุญคู่บารมีมาเจอกันนะคะ หลังจากที่คุณน่ะพัฒนาตัวเองเป็นตัวเองแบบยืนได้ด้วยขาตัวเอง คุณจะเจอคู่แท้ คนที่เก่งเหมือนกัน คนที่มาส่งเสริม support กันนะคะ เขาจะไม่มาในวันที่พลังงานคุณไม่เติบโตไม่เติมเต็มตัวเอง เขาจะมาในเวลาที่คุณเป็นวงกลมเรียบร้อย ไม่เว้าไม่แหว่ง ผู้ที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะคะ เขานี่แหละจะมาส่งเสริมมา support คุณจะพูดได้เต็มปากว่าคุณรับคนนี้เข้ามาด้วยหัวใจแบบเต็มดวง ไม่ได้อยากจะเอาภาระไปโยนให้ใครหรือไม่ต้องการรับผู้ใดเข้ามาเป็นภาระไม่นะคะ ใจแลกใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาจะต้องตาลุกเป็นไฟเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ นอกจากการเงินการงานของคุณน่ะ จะกระโดดจะพลิกชีวิตตัวเองได้ เรื่องของหัวใจคุณยังข้ามขั้นไปได้คู่รักแห่งจักรวาล คนคนนี้นะคะจะตรงใจตรงสเปคมาก จะเป็นอะไรที่เบาสบายชิล ต่อให้สิ่งรอบข้างค่ะ มันจะวุ่นวายสักแค่ไหนโลกจะแตกสวรรค์จะบรรลัย แต่ความรักของคุณและเขาจะมั่นคง เป็นอะไรที่จะเคียงบ่าเคียงไหล น้ำตาของคุณจะไม่ได้ไหลอาบแก้ม ไม่หล่นลงพื้นแม้แต่สักหยดเดียวนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็อาจจะมีบ้างตามเส้นทางของมนุษย์นะคะ แต่มันจะน้อยมาก เพราะว่าหลังจากที่คู่บุญมาเจอกัน มันจะแข็งแกร่ง มันจะเย็นใจ มันจะไม่มีแบบหักลำหักหน้ากันไม่มีนะคะ มีมีแซวมีแซะกันบ้างนิดหน่อยตามภาษาคู่รักกันมันเป็นธรรมดานะคะ แต่จะไม่หยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีกัน จะรักแบบผูกพันอบอุ่นใจค่ะ ใบต่อไปค่ะ หนึ่งดาบนะคะ นอกจากคนรักที่ดี การเงินการงานอยู่ในช่วงขาขึ้น หนึ่งดาบยังออกมาค่ะ คุณยังเข้าถึงพระธรรมอันลึกนะคะ เข้าถึงพระธรรมอันลึกคืออะไร ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องออกบวชนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะเดินทางสายพระเพื่อรับเงินบริจาคไม่นะคะ คุณไม่ใช่คนเช่นนั้น แล้วคุณก็มองออกด้วย พระแท้พระปลอม คนดีจริงดีเทียม คนที่เอาแต่โฆษณา ดึงดูดคนอื่นเข้ามา เพื่อหลอกล่อ แซงเป็นนักบุญใจบาปเนี่ยคุณแยกออกนะคะ จากกระแห่งความคิด ทุกเส้นทางของชีวิตค่ะ คุณได้ถูกสวมมงกุฎนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คนรอบข้างต้องอ้าปากค้างค่ะ นอกจากเขาจะอิจฉาตาร้อน ที่เห็นคุณกำลังจะไปได้ดี ชีวิตของคุณกำลังหลุดพ้นเวรกรรม ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณเคยติดพันนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ใดที่คุณเคยไปยุ่งเกี่ยว ต่อให้คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ เป็นผลพวงมาจากความใจดีกับคนรอบข้างด้วยนะคะ คุณกำลังจะสลัดเปลือก คุณกำลังจะกำลังจะตัดหางจรวดนะคะ ปล่อยตัวเองขึ้นสู่อวกาศค่ะ จะไม่ให้คนที่คิดไม่ดีกับคุณมาเป็นตัวถ่วงชีวิตคุณอีกต่อไปค่ะขอไปเจอคนที่เป็นดวงจิตแห่งกัลยาณมิตรเหมือนกันนะคะ นี่คือคุณค่ะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่รู้ทัน ฉลาดเกินต้าน คุณยังมีไหวพริบดูคนออกด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ ใบที่สามจะบอกอะไรเอ่ย ใบที่สาม โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ หลังจากที่เห็นคุณไปได้ดิบได้ดีนะคะ นอกจากเขาจะมาแซงยินดีกับคุณแล้ว ใจลึกๆของเขาค่ะ ยังไม่ยอมหยุดที่จะพูดถึงคุณนะคะเขาอาจจะพูดถึงคุณในมุมที่คุณทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม คุณอวดหรือเปล่า คุณแซงหรือเปล่า คุณข่มคนอื่นหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขาจะพูดพุ่งประเด็นมาที่คุณนะคะ ทั้งๆที่เคยเป็นคนสนิทของคุณมาก่อน ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไฟได้สุมใจเขา น้ำใสที่เคยชโลมใจมันกลายเป็นน้ำเน่าไปแล้วค่ะ เหลือแต่พิษ เหลือแต่น้ำกรดเต็มหัวใจเขาไปหมดเลย นี่คือไพ่เดอะมูนนะคะ สี่เหรียญค่ะ แอบอิจฉาอยากจะได้วาสนานั้นเป็นของตัวเอง เขาคิดว่าสิ่งที่คุณได้มันน่าจะเป็นของเขา มันน่าจะเป็นวาสนาของเขา มันน่าจะเป็นเขามากกว่าที่ควรที่จะได้รับรางวัลแห่งจักรวาลนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ความจริงคือสิ่งไม่ตาย สิบถ้วยนะคะ ควรถูกปลูกฝังความรักที่ดีมาตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติหรือจากสิ่งที่อยู่ในตัวตนของคุณ ครอบครัวทางจิตวิญญาณ หรือเป็นครอบครัวจริงๆของคุณก็ได้นะคะ คุณรู้ดีว่าความรักที่แท้จริงมันคือการเกื้อกูล มันต้องไม่ถูกผู้ใดเอาไปหลอกใช้ น้ำในถ้วยทั้งสิบนี้นะคะ มันจะเต็มไปด้วยน้ำผึ้งหวาน เต็มไปด้วยยาอมฤต เต็มไปด้วยน้ำใจที่แท้จริง ไม่เหมือนเจ็ดถ้วย ใจคนยากแท้อย่างถึงนะคะ เจ็ดถ้วยเนี่ย มีทั้งดีและร้าย น้ำใจของคนที่หวังผลประโยชน์เพียงเท่านั้นนะคะ เขาคิดหาเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย เพื่อที่จะมาพูดกับคุณตลอดเวลา ใจเขาเต็มไปด้วยน้ำกรด ไม่ใช่น้ำใจที่ดีงาม แตกต่างจากคุณนะคะ สิบถ้วยเห็นไหมคะ น้ำใจที่อบอุ่นค่ะ ผู้ใดที่ทำร้ายคุณ พวกเขาจะสูญหายไปจากชีวิตคุณนะคะ ไม่เหลือสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งดีงามอีกต่อไปค่ะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่ฉลาดรู้ทัน ต่อให้คุณรู้ทันคุณก็จะไม่พูดนะคะ เพราะว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีเมตตาจิตแล้วก็รู้สึกเวทนากับคนที่คิดไม่ดีกับคุณ ทั้งๆที่คนแบบคุณน่ะจริงใจแล้วก็หายาก ยากมากที่จะเจอคนแบบคุณนะคะ แต่เขากลับเหยียบย่ำน้ำใจ คิดว่าคุณน่ะโง่เขา แต่จริงๆแล้วคุณรู้ทันคุณรู้หมดนะคะ แต่คุณแค่ไม่อยากต่อรอต่อเถียงเท่านั้นเอง ตอนนี้ค่ะเขากลายเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ยาพิษที่เขาถืออยู่ในมือ เขาชอบเอาไปให้คนโน้นคนนี้ดื่มกิน ชอบไปทำลายความรู้สึกของคนอื่น ตอนนี้ไม่มีเหยื่อมาให้หลอกกินยาพิษ เขานี่แหละค่ะจะหลงกินยาพิษที่ตัวเองถือในมือเอง นี่คือคนที่กลัวมาก กลัวคุณจะไปได้ดีกว่า กลัวบุญวาสนา กลัวความเก่ง กลัวความฉลาดในตัวคุณนะคะ ตัวเขาไม่มีอะไรสู้คุณได้จริงๆ ตั้งแต่ชีวิตยันจิตวิญญาณนะคะ ภายนอกหรือว่าทางโลกเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือน่าไว้ใจ ดูเป็นคนที่มีทุกอย่างครบ แต่จริงๆเขาขาดมากนะคะ จิตใจเนี่ยแทบ แทบไม่มีอะไรจะเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย มีแต่เปลือกเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสำรับนี้กันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เกี่ยวกับคนรอบข้างที่กำลังอิจฉาคุณนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุ๊ย ใบแรกที่ออกมาก็หมายเลขเจ็ดนะคะ โอ้โห มีสัญลักษณ์ของเสือออกมาด้วยนะคะ อีกหนึ่งใบคืออะไรเอ่ย จริงๆแล้วคุณ คุณอยู่ในสังคมที่มีแต่คนเก่ง คนเก่งแต่ว่าเก่งแบบที่พยายามที่จะใช้คนอื่นเป็นบันได เป็นพื้นรองให้ตัวเองนะคะ ดูสูงส่งก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกที่สุดเลย เจ็ดแปดแปดเจ็ด คือคู่มิตรใหญ่นะคะ เป็นดาวโจร เออ แต่ว่าสัจจะมันไม่มีในหมู่โจรไงคะ รวมกลุ่มกันจริงนะคะ สังสรรค์กันได้ สนทนาฉ่ำนะคะ พอถึงวันที่แตกหักเท่านั้นแหละค่ะ พูดทุกสิ่งทุกอย่าง พูดราวกับเกลียดชังกันมากี่ภพกี่ชาติเลยนะคะ หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ แต่ภายใต้คนที่หวังผลประโยชน์ ภายใต้ดาวโจรนั้นนะคะ คุณยังมีดาวของผู้มีคุณธรรมอยู่เคียงข้าง ต่อให้คุณจะเจอหมู่มารที่ร้ายกาจเอาแต่เล่ห์เหลี่ยมมาสู้มาฟัดกับคุณนะคะ คุณก็ยังเจอคนที่เป็นนักปราชญ์ราชครู คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นครุ คุณจะเจอคนเหล่านี้ ในสถานการณ์ที่วิกฤต ในสถานการณ์ที่ คุณเห็นธาตุแท้ของคนที่คุณเรียกว่าคนสนิทเพื่อน หรือจะเป็นเจ้านายญาติคนรอบข้างก็ได้นะคะ ที่แอบซ่อนพิษเอาไว้ทำลายคุณ ในสถานการณ์ที่ตกต่ำนะคะ ถ้าสถานการณ์ไม่พลิกผัน คุณจะไม่เห็นธาตุแท้ของเขา ด้วยเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้แปลว่าจะโชคร้ายเสมอไป ยังมีคนที่เป็นกุศลในชีวิตคุณอยู่ ก็คือหมายเลขที่ สิบเจ็ด นี่เองค่ะ จะทำให้คุณเข้าใจปลดล็อกคุณจากวงจรชีวิตนั้นนะคะ สิบเจ็ด มา ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คุณจะตัดขาด คุณจะไม่จองล้างจองผลาญ คุณจะไม่สาปแช่งผู้ใด ใครทำอะไรไว้ผู้นั้นต้องได้รับผลมันอย่างแน่นอน คุณจะเป็นคนที่มีพลังย้อนกลับนะคะ อะไรที่ผู้ใดสร้างเพื่อที่จะมาทำร้ายคุณ มันจะต้องถูกส่งกลับไปที่เจ้าของของมัน รวมไปถึงคำพูดที่ไม่ดีด้วยนะคะ มันจะเข้าตัวคนคนนั้น ไม่ว่าเขาจะพูดในทางร้ายกับคุณแค่ไหน สุดท้ายแล้วค่ะ ทองแท้ไม่แพ้ไฟแน่นอน คุณไม่มีวันถูกเผาไปตามไฟกิเลสของเขาค่ะ อะไรที่พ่นออกจากปากเขา อะไรที่เป็นพิษ เขานั่นแหละค่ะ จะได้กลืนกินเข้าไปในสักวันนะคะ นี่คือคุณผู้ที่มีดวงแข็ง นี่คือคุณที่มีดาวค้ำจุนดาวหนุนนำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่หมายเลขที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ผู้ที่มีจิตเป็นกุศล ผู้ที่เป็นดาวหนุนนำชีวิตคุณค่ะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ เพื่อคุณเจอเขา คุณจะได้รักษาเขาไว้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้แสดงตัวตั้งแต่แรกแต่พอเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ เขาถึงจะปรากฏเนื้อทองแท้ของเขาค่ะ เขาถึงจะถอดรูปออกมานั่นเอง ขอดูลักษณะผู้ที่มีดวงอุปถัมภ์ค้ำจุนกับคุณนะคะ ผู้ที่จะปรากฏตัวให้คุณเห็น ผู้ที่จะมาปลดล็อกปัญหาหรือมาช่วยคุณผ่านภัยยันอันตรายต่างๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ลักษณะของเขาอะไรเอ่ย เป็นไพ่เจ็ดดาบแต่ว่ากลับด้านออกมานะคะ เจ็ดดาบแต่กลับด้านออกมา ก็คือคนที่ เคยเจอกันมาก่อน แต่มีการแยกจากกันไปนะคะ คนคนนี้นะคะแรกๆคุณอาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นห่วงคุณนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตน่ะ อืม โลกอาจจะจัดสรรให้เป็นเช่นนั้น เขาอาจจะอยู่ใน เขาอาจจะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถจะสนิทกับคุณได้ เป็นคนที่ไว้เกียรติไว้ยศตัวเองนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน เขารีบร้อนไปกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ภายในใจเขาก็ห่วงคุณเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ค่ะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนที่คิดถึงคุณเสมอ เป็นห่วงคุณ แต่ไม่ได้อยู่กับคุณในทุกสถานการณ์หรือตลอดเวลา จริงๆเขาชอบส่องชอบมองคุณมากนะคะ ขอดูหน้าตาเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นคนหน้าตาท่าทางแบบไหนเอ่ย อุ๊ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นไพ่แบบราชินีพระจันทร์เลย เป็นคนที่มีรูปร่างที่มีเสน่ห์เย้ายวน จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เขาเป็นคนที่ทำให้คนเหลียวหลังได้แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ดูลึกลับ แล้วก็เป็นคนที่ดูลึกลับด้วยนะคะ มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร น่าค้นหา แต่ไม่มีผู้ใดค้นหาตัวตนเขาเจอนะคะ ไม่ได้บอกว่าเขาซุ่มเงียบเหมือนในหนังนะคะ ตัวตนเขาก็ปกติเนี่ยแหละค่ะเป็นคนดูอารมณ์ดีเข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ เหมือนเป็นคนสองบุคลิกเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นมิตร เขาดูใจดี เขาดูง่ายๆ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เขาเป็นคนที่ ร้ายลึกฉลาดเงียบ รู้ทันคนรู้ทันเกม อ่านเกมคนขาด ในวันที่คุณกับเขาจะต้องแยกทางหรือว่าถอยห่างจากกัน เพราะเขารู้ดีว่าการที่เขาเข้าใกล้คุณน่ะมันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณมีปัญหา คนคนนี้นะคะ ถึงจะมีดวงอุปถัมภ์คุณ แต่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณ เขาจะโผล่เข้ามาในสถานการณ์ที่แปลกประหลาด เป็นคู่ทวินเฟรมได้นะคะ บางทีดวงค้ำกันไม่จำเป็นต้องมาช่วยกันบนโลกก็ได้ แต่ดวงที่มันเป็นคู่กำลังกันนะคะ มันจะแข็งแกร่ง มันจะต้านทานภัยอันตรายได้ และทำให้คุณรู้สึกว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณไม่อยากพึ่งพาผู้ใดจิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นผู้อุปถัมภ์ที่แท้จริงของคุณคือคุณนี่แหละ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณจะรู้สึกเช่นนั้นนะคะ เขาคนนั้นจะทำให้คุณรู้สึกเช่นนั้น ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อในตัวตนของเขา แต่ในขณะที่คุณฟัง ถ้าคุณกำลังคิดถึงใครบางคน เขามีโอกาสที่จะเป็นคนคนนั้น คือเป็นดวงอุปถัมภ์ ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะ บางคนน่ะมีศัตรูเป็นยากำลังเออ แปลกนะคะ บางคนมีดวงชะตาที่แปลกแบบนั้นจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะดีมาก แต่ว่านิสัยเขาเจ้าเล่ห์นิดหนึ่งนะคะ ใบต่อไปค่ะ หนึ่งดาบ โอ้โห เขาอาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นหัวหน้าเก่า เป็นคนที่เคยรู้จักกัน เป็นผู้นำ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ก็ร้ายมากเช่นเดียวกันนะคะ คุณสงสัยมาตลอดว่า คนแบบเขาเนี่ยเคยให้ใจใครจริงๆบ้างไหม เพราะว่าด้วยลักษณะที่มีเสน่ห์ของเขา คำพูดคำจาที่มีเงื่อนงำนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเช่นนั้น แต่ก็แปลกนะคะ พอเราถามว่าผู้ที่มีดวงอุปถัมภ์ผู้ที่มีดวงส่งเสริมคุณ เป็นคนอย่างไร เขาก็เปิดเผยตัวตนออกมา ว่าเป็นเขานี่แหละ แม้ว่าเขาจะแอบซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณ ไม่ได้เปิดเผยต่อคุณ แต่เขามีผลต่อชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ใบต่อไปค่ะ ขอไพ่พูดให้ชัดกว่านี้นะคะ สี่ถ้วย คนที่คุณก็รู้ว่าเป็นใคร แต่คุณมั่นใจว่าไม่ใช่ใครคนนั้น คุณก็ดื้อ คุณก็ต่อต้านเขาเหมือนกันนะคะ เพราะคุณจะมีความรู้สึกที่ว่า คนที่เป็นดวงอุปถัมภ์กัน มันก็ต้องสัมผัสได้ มันก็ต้องเข้ามาแบบมนุษย์มนาสิ มันต้องทำให้เราเห็นสิ หลายๆคนคุณจะคิดเช่นนี้นะคะ แต่แรนดอมนี้คุณจะเป็นคนที่มีอำนาจในตน ฉะนั้นค่ะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนตัวเป็นๆ เป็นคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าการช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องออกแรงช่วย อาจจะมีแค่กำลังทางจิตวิญญาณก็ได้ เราอาจจะอ่านลึกซึ้งนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะได้เจอหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ไปถึงอย่างถึงนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ คุณรับรู้ได้แบบเต็มพิกัดค่ะ บางคนนะคะ คุณมั่นใจเต็มร้อยว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนี่แหละ เขาอาจจะไม่ได้เผยตัวตนหรือไม่สามารถที่จะจับเขามาพิสูจน์ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่การท้าดวลหรือว่าวัดดวงนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่จะไปท้าทายหรือว่าลบหลู่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีศรัทธานี่เองค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเคารพบูชาในสิ่งที่คุณบูชาเป็นอย่างยิ่ง เขาก็เลยช่วยคุณในเวลาที่ฉุกเฉิน เขาจะช่วยให้คุณผ่านพ้นไป จะส่งไกด์ไลน์ จะทำให้คุณเซนส์สัมผัสได้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกับสถานการณ์นั้น กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนั้นนะคะ อันนี้ไพ่ที่ดึงดูดคุณเข้ามา ได้บอกกับคุณค่ะว่า นอกจากคุณจะเป็นคนที่ฉลาดมาก คุณยังเป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะนะคะ คุณอาจจะถูกมองว่าเป็นคนแปลกก็ได้ เป็นคนมีโลกส่วนตัวที่ไม่เหมือนใคร แต่ที่แน่ๆคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากเช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตคุณ บางอย่างมันมองไม่เห็นจริงๆนะคะ เหมือนไพ่หกถ้วยนี้นะคะ หกถ้วยคือการได้รับการช่วยเหลือจากคนที่คุณคาดไม่ถึงหรือจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็ได้นะคะ คุณเห็นไหมคะ เขาลอยลงมาเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์พิเศษที่ซ่อนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าคุณรู้ตัวดี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไม่รู้ คุณอาจจะยังงงๆนะคะ ในวันที่คุณเติบโตเต็มที่ทางจิตวิญญาณ คุณจะรู้และคุณจะเข้าใจค่ะ ขออีกสองใบให้คุณนะคะ คุณได้อะไรเอ่ย แปดเหรียญ มาในนามของผู้สร้างนะคะ สร้างอะไรเอ่ย เงินงานความเจริญความมั่งคั่ง ผู้ที่ขยันผู้ที่เอาการเอางานอย่างแท้จริงนะคะ แรนดอมของคนที่รู้คุณค่าของชีวิต ไม่ใช่คนที่จะทำให้ชีวิตอยู่แบบสังจะตายไม่นะคะ ดูมีชีวิตชีวานะคะ และการมีชีวิตของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีก คุณไม่บูลลี่ผู้อื่นว่าจะใช้ชีวิตแบบใด แต่ชีวิตของคุณค่ะ คุณขอใช้มันแบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เรื่องงานเนี่ยจะไม่มีผู้ใดเนี่ยมาบอกว่าคุณไม่เอาจริงไม่เก่งจริงไม่ของแท้จะไม่มีผู้ใดกล้าพูดนะคะ ยกเว้นคนที่อิจฉาและไปใส่ร้ายคุณลับหลัง เพราะต่อหน้างานคุณเอาจริง คุณเป็นของจริงนั่นเองค่ะ แล้วก็ ไพ่สี่ดาบนะคะ นอนชิลมากบนพระจันทร์เห็นไหมคะ นอนชิลมากไม่สนใจผู้ใดที่อยู่ข้างล่างนั้น ไม่สนใจว่าผู้ใดจะมาใส่ความใส่ไฟ คุณชิลคุณสบายดี อะไรที่พวกเขาทำแล้วเขารู้สึกว่าดีก็ทำ เปลวไฟแห่งนรกเขากลืนเข้าไปแล้วเขารู้สึกสบายท้องก็ตามใจเขาเลย คุณไม่สนใจ คุณไม่กล่าวห้าม และคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณสบายดีค่ะ สิ่งที่คุณสนใจตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องการเงินการงานนั่นแหละค่ะ อะไรที่คุณอยากขอที่สุดตอนนี้ก็คือ พื้นที่ของคุณ การเงินการงานของคุณ ของกินที่อร่อยคนที่คุณรัก เสียงหัวเราะจากเหล่ากัลยาณมิตรของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ส่วนใครจะนินทาว่าร้ายจะกล่าวหาคุณอย่างไร คุณไม่สนใจค่ะ คุณเป็นผู้ที่อยู่เหนือปัญหาเห็นไหมคะ ใครอยากจะเจ็บปวดก็เชิญตามสบาย สวรรค์ในอกนรกในใจค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา เจอแต่พลังงานดีๆ มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ